ดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยน้ำตาเหมือนหยดน้ำค้างยามเช้าแต่ในน้ำตาเหล่านั้นไม่มีความสุขในหมู่บ้านเล็กๆที่ทุกคนรู้ความลับของกันและกันอันนากำลังเดินไปที่แท่นพิธีถือช่อดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาคู่หมั้นของเธอ เป็นชายที่อายุมากพอ จะเป็นพ่อของเธอไม่มีใครคาดคิดว่าในคืนนั้นเธอ จะได้รู้ความจริงที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งที่เธอเคยคิดเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับเขาและเกี่ยวกับอดีตของเธอดวงอาทิตย์กำลังคล้อยต่ำสาดแสงสีทองอ่อนนุ่มลงบนหลังคาบ้านเก่าในห้องเล็กๆที่มีผนังสีขาวซีดและผ้าม่านที่จางสีอันนายืนอยู่หน้ากระจกเก่าที่มัวเล็กน้อย นิ้วมือของเธอประมาเกาะชายกระโปรงเดรสสีขาวเรียบง่าย ซึ่งตัดเย็บจากผ้าราคาถูกที่ซื้อจากงานตลาดในหมู่บ้านชุดนั้นหลวมเล็กน้อย และทุกตะเข็บเตือนใจถึงความรีบร้นที่แม่ของเธอพยายามเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันนี้เสียงของแม่ดังขึ้นจากห้องข้างๆเบาแต่สั่นเครือ อันนารีบหน่อยพวกเขากำลังรอในน้ำเสียงนั้นมีทั้งความเหนื่อยล้าและความกลัวและอันนารู้ว่าแม่กลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปไม่น้อยไปกว่าเธอคำพูดติดอยู่ในลำคอของอันนาเธอก้มลงไปที่ชั้นไม้ที่มีรูปถ่ายเพียงใบเดียวเด็กชายวัยแปดขวบที่มีกระและรอยยิ้มไร้ฟันน้องชายของเธอปีเตอร์ตอนนี้เขานอนอยู่ในโรงพยาบาลในเมืองรอการผ่าตัดหัวใจที่ซับซ้อนซึ่งครอบครัวไม่มีทางจ่ายได้อันนากอดรูปถ่ายแน่นและกระซิบเพื่อเจ้าปีเตอร์แค่เพื่อเจ้าเท่านั้นเธอสูดลมหายใจลึกๆสวมผ้าคลุมหน้าบางๆและเดินออกไปที่โถงทางเดินแม่ยืนอยู่ที่ประตูในผ้าคลุมไหล่ขนสัตว์เก่าดวงตาของแม่แดงก่ำ แต่พยายามกลั้นน้ำตาขอโทษนะลูก แม่พูดพร้อมจัดผ้าคลุมหน้าให้เราไม่มีทางเลือกอื่น นอกบ้านที่ประตูรั้วรถโวลก้าสีเข้มจอดอยู่ด้วยชิ้นส่วนโครเมียมที่เงางามแต่บางจุดหมองลงชายร่างสูงในชุดสูทสีเข้มยืนอยู่ข้างรถนั่นคือผู้ช่วยของคู่หมั้นเขาเปิดประตูหลัง และพยักหน้าให้อันนา โดยไม่พูดอะไรเมื่อนั่งในรถเธอรู้สึกหัวใจเต้นแรงเกินไปข้างนอกบ้าน และท้องทุ่งที่คุ้นเคยผ่านไปอย่างรวดเร็วข้างหน้าคือโชคชะตาที่ไม่รู้จักเธอไม่รู้ว่าคืนนั้นจะมีอะไรรออยู่แต่รู้สึกว่านั่นจะเป็นบททดสอบที่เมื่อผ่านไปเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถนนสู่เมืองยาวนานราวกับไม่มีที่สิ้นสุดรถโยกเยกเบาๆบนช่วงล่างเก่า และทุกโค้งทำให้อันนายิ่งกังวลผู้ช่วยของคู่มั่นชายวัยสี่สิบเงียบตลอดเวลานั่งข้างหน้าข้างคนขับบางครั้งมองผ่านกระจกมองหลัง แต่สายตาของเขาเย็นชาเหมือนคนที่เคยชินกับการทำตามคำสั่งผ่านกระจกอันนาเห็นท้องทุ่งสีเทาของฤดูใบไม้ร่วงต้นไม้ที่ห่างกัน และบ้านในหมู่บ้านที่สีลอกล่อนใบไม้ลอยวนในอากาศตกลงบนพื้นดินที่เปียกจากฝนเมื่อไม่นาน ราวกับว่าธรรมชาติรู้ว่าเธอกำลังเผชิญอะไรและกำลังกล่าวคำอำลาอย่างเงียบๆผ่านไปครึ่งชั่วโมงแสงไฟแรกของเมืองเริ่มปรากฏรถเลี้ยวจากถนนสายหลักไปยังถนนที่เงียบกว่า ซึ่งปูด้วยหินก้อนกลมไม่นานพวกเขาก็หยุดที่คฤหาสน์เก่าที่มีหน้าต่างสูง และประตูรั้วเหล็กดัดตัวอาคารดูได้รับการดูแลอย่างดี แต่มีกลิ่นอายของอดีตม่านหนักประตูใหญ่และผนังหินที่จางสีเล็กน้อยชายในเสื้อโค้ทสีเทาเปิดประตูรั้วโค้งคำนับต่ำ และพาพวกเขาเข้าไปข้างในหญิงวัยหกสิบในชุดสีเข้มและผมที่เก็บเรียบร้อยต้อนรับอันนายินดีต้อนรับสาวน้อย เธอพูดด้วยน้ำเสียงแผ่ว ฉันชื่อมาฟาฉันดูแลบ้านนี้มาเธอฉันจะพาเธอไปที่ห้องนั่งเล่นพวกเขาเดินผ่านโถงทางเดินยาวที่มีผนังประดับด้วยรูปถ่ายเก่า และภาพวาดในกรอบทองในห้องนั่งเล่นมีคนหลายคนรออยู่แล้วชายชราสองคนในชุดสูทเรียบร้อยหญิงในชุดสีน้ำเงินเข้มราคาแพง และอีกคนที่นั่งอยู่ในเงามืดใกล้เตาผิงอันนารู้สึกถึงสายตาของพวกเขาเย็นชา และพินิจพิเคราะห์ราวกับกำลังมองเจ้าสาวไม่ใช่ในฐานะมนุษย์แต่เป็นสิ่งของ นี่คือเธอมาฟาพูดเบาๆพร้อมผลักอันนาไปข้างหน้าเล็กน้อยเจ้าสาว ในตอนนั้นคนที่นั่งอยู่ใกล้เตาผิงลุกขึ้นเขาคือคู่มั่นรูปร่างสูงผอมมีผมสีเทาหนาและใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่นลึกดวงตาสีเทาที่เหนื่อยล้ามองตรงมาที่อันนา แต่ไม่มีทั้งความหลงไหล หรือความยินดีมีเพียงความครุ่นคิดเงียบๆอันนาเขาพูดเบาๆเกือบเป็นกระซิบยินดีที่ได้พบฉันชื่อพาเวลเซอร์กเวิร์ดเธอพยักหน้าไม่สามารถหาคำพูดได้ค่ำคืนนั้นผ่านไปในความเงียบแปลกๆหลังจากพิธีลงนามเอกสารสั้นๆและแห้งแล้งทุกคนแยกย้ายกันไปอันนาถูกพาไปที่ห้องบนชั้นสอง ซึ่งกว้างขวางมีเตียงสูงโต๊ะเครื่องแป้งโบราณ และหน้าต่างใหญ่ที่มองออกไปเห็นสวนมาฟากล่าวราตรีสวัสดิ์ และจากไปทิ้งอันนาไว้คนเดียวอันนายืนอยู่ที่หน้าต่างมองเงาต้นไม้ที่มืดมิดข้างในเธอรู้สึกตึงเครียดราวกับกำลังจะกระโดดลงไปในน้ำเย็นเธอรู้ว่าคู่มั่นอาจเข้ามาได้ทุกเมื่อและความกลัวครอบงำเธอเธอนั่งลงที่ขอบเตียงบีบขอบผ้าคลุมแน่นพยายามควบคุมลมหายใจนาทีผ่านไปอย่างทรมานเสียงฝีเท้าดังจากนอกประตูหัวใจของอันนาเต้นแรงจนเธอกลัวว่า เขาจะได้ยินประตูค่อยๆเปิดออกและพาเวลเซอร์กวดเดินเข้ามาเขาสวมเสื้อคลุมสีเข้มทับเสื้อเชิ้ตสีขาวถือไม้เท้า แต่เดินอย่างมั่นคงเขาปิดประตูและหยุดที่ธรณีประตูเขามองเธออยู่ครู่หนึ่งแล้วคุกเข่าลงอย่างไม่คาดคิดขอโทษฉันด้วยเขาพูดเบาๆฉันรู้ว่ามันดูเป็นยังไงฉันรู้ว่า เธอกำลังคิดอะไรแต่ฉันไม่ได้แต่งงานกับเธอเพราะสิ่งที่เธอกลัวอันนางุนงงเธอคาดหวังอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่คำพูดเหล่านี้ถ้าอย่างนั้นทำไม เธอหลุดปากถาม เขาถอนหายใจและละสายตาไป ฉันจะจากโลกนี้ไปในไม่ช้าฉันไม่มีครอบครัวไม่มีใครอยู่เคียงข้างในช่วงเดือนสุดท้ายเหล่านี้ แต่มีบางอย่างที่ฉันต้องทำ และฉันต้องการคนที่อยู่ข้างๆในน้ำเสียงของเขามีทั้งความเหนื่อยล้า และความจริงใจอันนาไม่รู้ว่า จะเชื่อเขาหรือไม่แต่ลึกๆเธอรู้สึกว่าเบื้องหลังคำพูดเหล่านี้มีอะไรที่มากกว่านั้นพรุ่งนี้ฉันจะเล่าทุกอย่างให้ฟังเขากล่าวขณะลุกขึ้นวันนี้พักผ่อนเธอห้องนี้เป็นของเธอ และฉันจะไม่ก้าวเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเธอ เขาเดินไปที่ประตูแต่ก่อนจะออกไปเขาหันมากล่าว อันนาเธอทำมากกว่าที่เธอคิดในวันนี้ เขาจากไปทิ้งเธอไว้กับความคิดที่ทำให้หลับตาลงไม่ได้จนถึงเช้าเมื่อแสงแรกของดวงอาทิตย์สาดส่องอันนาตื่นขึ้นโดยไม่รู้ตัวในตอนแรกว่าอยู่ที่ไหนห้องที่มีเพดานสูงกลิ่นของไม้เก่า และเสียงนกร้องเบาๆนอกหน้าต่างทุกอย่างตวนใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานเธอนั่งบนเตียงกอดเขาแน่น และนั่งเงียบๆฟังความคิดของตัวเองมีเสียงเคาะประตูเข้าได้ไหม เสียงนุ่มของมาฟาดังขึ้น ได้ค่ะอันนาตอบเจ้าของบ้านนำถาดที่มีชาขนมปังสดและแยมมาพาเวลเซอร์กวดรออยู่ที่สวน เธอกล่าวขณะวางถาดลง เขาบอกว่าอยากแสดงอะไรสำคัญให้ดูอันนาพยักหน้าล้างหน้าจัดผมและสวมผ้าคลุมไหล่บางๆหัวใจของเธอบีบรัดเธอไม่รู้ว่าสิ่งสำคัญที่รออยู่คืออะไรสวนนั้นกว้างและได้รับการดูแลอย่างดีมีทางเดินปลูกรวดต้นไม้เก่า และศาลาไม้ในสวนลึกพาเวลเซอร์กวดนั่งอยู่ที่นั่นพิงไม้เท้าข้างหน้าเขาคือสมุดบันทึกหนาในปกหนังที่ชำรุด สวัสดีตอนเช้าอันนาเขากล่าวเมื่อเงยหน้าขึ้นนั่งลงสิเธอนั่งลงตรงข้ามรู้สึกถึงสายตาที่สงบแต่จับจ้องของเขา เมื่อวานฉันบอกว่ามีบางอย่างที่ต้องทำเขาเริ่ม แต่ก่อนจะอธิบายเธอต้องรู้ว่าฉันเป็นใครกันแน่เขาเปิดสมุดบันทึกข้างในมีจดหมายเก่าคลิปหนังสือพิมพ์ และรูปถ่ายรูปหนึ่งคือตัวเขาเมื่อหลายปีก่อนสูงมั่นใจในชุดสูทราคาแพงและรอยยิ้มหยิ่งผยองฉันไม่ได้เป็นแบบที่เธอเห็นตอนนี้เสมอไปเมื่อก่อนฉันโหดร้าย และโลภทำงานให้บริษัทการค้าที่ซื้อที่ดินทำลายชีวิตผู้คนแค่ เพื่อสร้างบ้านที่ทำกำไรหรือโรงงานฉันเองที่บังคับให้ครอบครัวออกจากบ้านด้วยเงินเพียงเล็กน้อย อันนาย่นหน้าผากแต่เงียบครั้งหนึ่งเขาดำเนินต่อฉันช่วยคนมีอิทธิพลปิดสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเราใส่ร้ายผู้อำนวยการว่าฉ้อโกงทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกที่ดินถูกขายเพื่อสร้างโรงแรมเด็กๆเขาหลับตาลงชั่วขณะหลายคนหายไปและสามคนเสียชีวิตภายในหนึ่งปีตอนนั้นฉันไม่ได้คิดอะไรน้ำเสียงของเขาสั่นแต่เขายังพูดต่อเวลาผ่านไปหลายปีฉันร่ำรวยแต่กลายเป็นคนเดียวเพื่อนจากไปครอบครัวไม่มีเหลือแล้วหมอบอกว่าฉันเหลือเวลาไม่มากฉันตระหนักว่าสิ่งที่ฉันมีคือน้ำหนักของบาปแล้วคุณต้องการอะไรจากฉัน อันนาถามในที่สุดฉันต้องการให้เธอเป็นพยานเขามองตรงเข้าไปในดวงตาของเธอ ฉันต้องการให้มีคนรู้ว่าฉันพยายามแก้ไขไม่ใช่เพื่อให้อภัยตัวเอง แต่เพื่อให้ความจริงมีชีวิต อันนารู้สึกถึงความขัดแย้งภายในทั้งความรังเกียจต่อสิ่งที่เขาทำ และความเคารพที่เขาเปิดเผย แล้วทำไมต้องเป็นฉัน เธอถามเกือบเป็นกระซิบเพราะเธอเขาหยุดชั่วครู่ เธอบริสุทธิ์เธอไม่มีเหตุผลต้องโกหก และฉันรู้เรื่องน้องชายของเธอการผ่าตัดถูกจ่ายแล้วอันนาชะงักคุณ เสียงของเธอสั่น ใช่และฉันไม่ขอความขอบคุณนี่เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงเธอช่วยฉันในเส้นทางสุดท้ายของฉันฉันช่วยเธอและครอบครัวของเธอ เธอหันหน้าหนีเพื่อซ่อนน้ำตาทุกอย่างซับซ้อนเกินไปเขาคือคนที่ทำลายชีวิตผู้อื่น และก็เป็นคนที่ช่วยน้องชายของเธอตกลง เธอพูดในที่สุด แต่ฉันอยากรู้ทุกอย่าง เธอจะรู้เขาพยักหน้าวันนี้เราจะไปที่เมืองไปยังที่ตั้งของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเก่าฉันอยากพบคนที่ฉันเคยทำร้ายอย่างหนักการเดินทางยาวนานและเงียบงันพาเวลเซอร์กวดนั่งหลับตาบางครั้งพึมพำอะไรบางอย่างราวกับสวดมนต์ หรือรำลึกความทรงจำอันนามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเมืองที่เริ่มมีตึกสูงตลาดที่คึกคักและร้านกาแฟใหม่ๆแต่ภายในเธอรู้สึกว่าไม่ใช่แค่การเดินทางไปเมืองแต่เป็นการเดินทางสู่อดีตที่ไม่อาจย้อนกลับโดยปราศจากผลกระทบ ในที่สุดรถหยุดที่ไซต์ก่อสร้างแทนที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตอนนี้มีโครงสร้างของโรงแรมที่กำลังสร้างเสียงโลหะดังก้องกลิ่นของปูน และคนงานสวมหมวกนิรภัย ที่นี่เขาพูดเบาๆ เมื่อก่อนเด็กๆเคยหัวเราะที่นี่พวกเขายืนเงียบจนกระทั่งชายในชุดทำงานก่อสร้างเดินเข้ามาเขาอายุราวต้นห้าสิบสายตาแข็งกร้าว และมือแข็งแรงช่วยอะไรได้เขาถามแต่เมื่อเห็นพาเวลเซอร์กวดใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปคุณนั่นเองพาเวลพยักหน้าคุณคือลูกชายของผู้อำนวยการสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าใช่ไหม ใช่เสียงของเขากลายเป็นเย็นชาคุณทำลายชีวิตของพ่อฉันและเด็กๆพาเวลก้มมองพื้นฉันมาขอโทษและเสนอความช่วยเหลือฉันอยากฟื้นฟูสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในที่ใหม่แต่ใช้ชื่อเดิมชายที่ชื่ออเล็กซี่เงียบไปครู่หนึ่งแล้วหัวเราะอย่างขมขื่น การให้อภัยหลังจากยี่สิบปีฉันไม่รู้ว่าคุณสมควรได้รับมันหรือไม่แต่ถ้าคุณอยากช่วยจริงๆพิสูจน์ด้วยการกระทำฉันจะพิสูจน์พาเวลพูดเงียบๆทุกอย่างที่ฉันมีจะทุ่มให้กับสิ่งนี้อันนายืนอยู่ข้างๆไม่พูดอะไรเธอรู้สึกว่าได้เป็นพยานของบางสิ่งที่สำคัญและหนักหน่วง และครั้งแรกที่คิดว่าเขาอาจกำลังพยายามเปลี่ยนตอนจบของเรื่องราวของเขา หลังจากการพบกับอเล็กซี่พาเวลดูเหนื่อยล้าเขานั่งลงในรถพิงพนักเก้าอี้และหลับตาใบหน้าซีด และริมฝีปากขาวอันนาสังเกตเห็นมือของเขาสั่นเมื่อจับไม้เท้าคุณไม่เป็นไรเหรอเธอถามเบาๆไม่เป็นไร เขาตอบแต่เสียงกลวงราวกับมาจากที่ลึก แค่ความทรงจำหนักกว่าที่ฉันคาด รถขับไปไม่นานพาเวลขอให้หยุดที่ย่านเก่า ซึ่งเขาบอกว่าเคยอาศัยอยู่บ้านที่นี่ดูโทรมมีรอยแตกบนผนัง แต่กลิ่นของขนมปังจากร้านเบเกอรี่เล็กๆที่มุมถนน และเสียงเด็กๆเล่นบอลระหว่างบ้านยังอบอวลอยู่ในอากาศพวกเขาเดินไปตามตรอกแคบจนถึงบ้านสองชั้นที่มีประตูสีน้ำเงินลอกพาเวลหยุด ที่นี่เคยมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ฉันพรากทุกอย่างจากพวกเขา อันนามองเขาด้วยความสงสัย เป็นม่ายที่มีลูกสามคนสามีของเธอเสียชีวิตในโรงงาน และบ้านนี้เป็นสิ่งเดียวที่เธอเหลืออยู่ฉันหลอกว่าไม่ปลอดภัย และทางการจะรื้อทิ้งเสนอเงินเพียงเล็กน้อย และเธอยอมหนึ่งเดือนต่อมาที่นี่กลายเป็นร้านค้าเธอ เขาหยุดเสียชีวิตในบารักหลังจากนั้นสองปี เสียงของเขาสั่น และอันนาเห็นน้ำตาค่อยๆไหลลงมาบนแก้มของเขาทำไมเรามาที่นี่ เธอถามอย่างระมัดระวัง เพื่อขอโทษลูกๆของเธออย่างน้อย ในตอนนั้นประตูเปิดออก และหญิงวัยสี่สิบที่มีเด็กอยู่ในอ้อมแขนปรากฏตัวพาเวลก้าวไปข้างหน้า ขอโทษครับเขาเริ่มคุณคือ หญิงสาวขมวดคิ้วแต่แล้วดวงตาของเธอเบิกกว้างคุณ เสียงของเธอแข็งกร้าว คุณคือคนที่ทำให้แม่ฉันตาย อันนารู้สึกทุกอย่างในตัวบีบรัดพาเวลก้มมองพื้น ใช่หญิงสาวหัวเราะสั้นและขมขื่นแล้วไง มาบอกว่าคุณเสียใจหลังจากยี่สิบปี ใช่และช่วยเหลือถ้าคุณยอมรับความช่วยเหลือของฉัน เธอมองเขานานแล้วพูดช่วย คุณจะคืนแม่ฉันคืนวัยเด็กของฉันได้ไหม เขาเงียบไปสะ เธอพูดเงียบเงียบฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณ พาเวลพยักหน้าราวกับคาดหวังคำตอบนี้เขาหันหลัง และเดินกลับไปที่รถอันนาตามไป ทำไมคุณยังทำต่อไปถ้าทุกคนเกือบทั้งหมดเกลียดคุณ เขามองเธอด้วยดวงตาที่เหนื่อยล้า เพราะความเกลียดชังคือปฏิกิริยาที่ซื่อสัตย์ แต่ถ้าฉันไม่ผ่านมันไปฉันจะไม่มีวันเป็นอิสระ พวกเขากลับไปอย่างเงียบงัน เย็นนั้นที่คฤหาสน์มาฟาต้อนรับพวกเขาด้วยความกังวล คุณดูซีดนะพาเวลเซอร์กวดควรพักผ่อน เดี๋ยวค่อยพักเขาตอบ และขอให้อันนาตามเขาไปที่ห้องสมุด ห้องนั้นเต็มไปด้วยหนังสือเก่าฝุ่น และแสงนวลจากโคมไฟบนโต๊ะพาเวลเปิดลิ้นชักโต๊ะไม้ขนาดใหญ่ และหยิบแฟ้มออกมา นี่คือเอกสารที่ดินในเขตข้างๆฉันอยากให้เธอเก็บไว้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับฉันส่งให้อเล็กซี่มัน จะช่วยเริ่มสร้างสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าใหม่ อันนารับแฟ้มรู้สึกถึงน้ำหนักทั้งทางกายและจิตใจ ทำไมต้องเป็นฉัน คุณไม่มีคนที่ไว้ใจได้มากกว่านี้เหรอ ไม่มีเขาส่ายหัวทุกคนที่ฉันเคยไว้ใจหายไปเมื่อฉันไร้ประโยชน์ และเธอเธอไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่ แต่เธอยังอยู่เธออยากตอบอะไรบางอย่างแต่เขากลับไออย่างรุนแรงอันนารีบไปหาน้ำ แต่การไอไม่หยุดจนเขาเช็ดปาก และโบกมือ ไม่เป็นไร แต่เธอเห็นรอยเลือดบนผ้าเช็ดหน้าที่เขารีบซ่อนในกระเป๋า คุณต้องพบหมอเธอกล่าว ฉันต้องการความสงบเขาตอบเงียบๆและหมอให้สิ่งนั้นกับฉันไม่ได้วันต่อมาพวกเขาไปที่โบสถ์เก่านอกเมืองพาเวลบอกว่า เขาครั้งหนึ่งเคยให้คำมั่นสัญญาที่นี่ แต่ไม่เคยรักษาโบสถ์ตั้งอยู่ริมแม่น้ำล้อมรอบด้วยต้นเบิร์ด และในหมอกยามเช้าดูเหมือนเกือบเป็นภาพลวงตา ภายในเงียบสงบพาเวลคุกเข่าต่อหน้าไอคอน และสวดมนต์นานเสียงกระซิบแผ่วอันนายืนอยู่ข้างๆมองเขา และในขณะนั้นเธอเข้าใจว่าเขาไม่ได้แค่ขออภัยจากผู้คนแต่จากพระเจ้า หลังพิธีพวกเขาเดินออกมาที่ริมฝั่งแม่น้ำไหลนิ่งสะท้อนท้องฟ้าสีเทาพาเวลนั่งลงบนม้านั่งและกล่าว รู้ไหมอันนาสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การสารภาพบาปแต่เป็นการใช้ชีวิต โดยรู้ว่ามันแก้ไขไม่ได้ทั้งหมด เธอนั่งลงข้างๆ แต่คุณอย่างน้อยก็พยายาม เขายิ้มบางๆ มันไม่ลบสิ่งที่ฉันทำแต่บางทีอาจลดน้ำหนักที่ฉันจะจากไป พวกเขานั่งเงียบฟังเสียงน้ำกระทบฝั่งเย็นนั้นพาเวลดูเหนื่อยล้าสิ้นเชิงเขาขอให้อันนาอยู่ที่ห้องนั่งเล่นส่วนเขาไปที่ห้องของตัวเอง ครึ่งชั่วโมงต่อมามาฟาวิ่งลงมาตื่นตระหนก เขาไม่สบายหนัก อันนารีบวิ่งขึ้นไปพาเวลนอนอยู่บนเตียงใบหน้าซีดหายใจหนัก นี่คือจุดจบหรือ เธอกระซิบนั่งลงข้างๆเขาลืมตาและพูดด้วยความยากลำบาก ยังไม่มีที่หนึ่งสุดท้ายพรุ่งนี้เราจะไปคุณไม่ไหวแล้ว มันสำคัญอันนาถ้าฉันไม่ได้ไปที่นั่นทุกอย่างจะไร้ความหมาย เธออยากคัดค้านแต่เห็นว่าเขาไม่ยอมเที่ยงคืนเธอนอนไม่หลับภาพของคนที่พบในวันก่อนวงเวียนในหัวอเล็กซี่กับรอยยิ้มขมขื่นหญิงสาวกับเด็กที่ปฏิเสธความช่วยเหลือ และตอนนี้สถานที่สุดท้ายที่เขายืนกรานจะไปมันสำคัญกว่าทุกสิ่งที่ผ่านมาได้อย่างไร เช้าวันต่อมาพวกเขาออกเดินทางก่อนรุ่งสางพาเวลนั่งห่มผ้าพลัดชวงตาครึ่งหลับครึ่งตื่น แต่มีไฟแห่งความมุ่งมั่นอันนาเงียบกลัวว่า จะทำให้เขาเหนื่อยเกินไปสองชั่วโมงต่อมาพวกเขามาถึงสุสานเล็กๆนอกเมืองพาเวลขอให้ช่วยพยุงเขาเขาพิงไม้เท้าแต่ตัวสั่นเล็กน้อย ที่นี่ เขากระซิบเด็กหญิงถูกฝังที่นี่เธออายุสิบปีเมื่อฉันเซ็นเอกสารที่ทำให้ครอบครัวเธอถูกขับไล่เธอป่วยและเสียชีวิต พวกเขาเดินไปที่หลุมศพเล็กๆที่มีไม้กางเขนสีขาวป้ายชื่อเขียนว่า เลน่า ข้างๆมีตุ๊กตาที่ซีดจางพาเวลคุกเข่าลงช้าๆถอดหมวกและมองพื้นนาน เลน่าเขาพูดเงียบๆฉันจำเธอได้ขอโทษฉันด้วยอันนายืนอยู่ข้างๆไม่รู้จะทำตัวอย่างไรเธอเข้าใจว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของเขาที่จะพูดสิ่งที่เก็บไว้ยี่สิบปีน้ำตาไหลลงแก้มของเขาเขาวางมัดเล็กๆบนหลุมศพข้างในเป็นโซ่ทองพร้อมจี้นี่คือสิ่งที่เหลือจากภรรยาของฉันเขากล่าว ให้มันอยู่กับเธอถึงจะสายไป เขาลุกขึ้นอย่างยากลำบากอันนาช่วยพยุงเขาไปที่รถเมื่อนั่งลงเขามองเธอและพูดตอนนี้ฉันพร้อมแล้วการเดินทางกลับเงียบสนิทที่หน้าคฤหาสน์เขาจับมือเธอขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน คืนนั้นพาเวลเซอร์กวดจากไปในความฝันหนึ่งเดือนต่อมาสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าใหม่เปิดในเมืองใช้ชื่อเดียวกับของเก่าบนผนังมีป้ายว่า เพื่อระลึกถึงผู้ที่เราไม่สามารถช่วยได้ อันนายืนหน้าอาคารจูงมือน้องชายเธอรู้ว่า เรื่องราวของพาเวลไม่ได้ทำให้เขาเป็นนักบุญ แต่ให้โอกาสเขาได้จากไปด้วยหัวใจที่เบากว่า และให้เธอเข้าใจว่าแม้แต่เส้นทางที่มืดมิดที่สุด ก็สามารถเดินจนถึงจุดสิ้นสุดได้หากมีความสำนึกผิดเป็นแสงนำทาง